ได้ดูนี่แหละ
อะไร
ไม่
ผมไม่ได้ดู เอ้ยดูแล้ว
เขาไม่เนียนตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่เขาโบยสีขาว
ไม่ คือกะว่าจะไปที่อื่นเนี่ยแบบไอ้เหี้ยจะทำไงดีว่าไปอยู่
ถ้าฟังสำเนียงมันก็รู้แล้ว
เอาละเจอกัน
แกตกลงคนที่ชื่อวีเขาเป็นแฮกปะ
ไม่อะไม่น่าใช่น่าจะเป็นนั่นดีอะ
นั่นดิ
แล้วเขายังอยู่ในดิสไปคนเนี้ย
ไม่อยู่แล้ว
เออดีละ ออกไปซะ
ไวเกินไวเกินไวเกิน
ข่าวแตก
โคตรเร็วอ่ะ
นักสืบกูไปแล้ว
ยังไม่ทันปิดไมค์กันเลยแต่ถ้าแล้ว
นักสืบกูไปแล้วไม่นะ
ตรงไหน
ตรงไหนตาตรงไหน
ระวังนะทุกคนสีเหลืองนี่ชอบเป็น
มีคนปิดปากนักสืบกู
อยู่ห้องแอดมิน
เดี๋ยว
รูดการ์ดอยู่
อยู่ขวา
อยู่
โหลครับโหล
เอ๊ะใครบอกอยู่ห้องแอดมินนะ ใครบอกอยู่ห้องแอดมินนะสีไหนบอกอยู่ห้องแอดมินนะ
ใครบอกอยู่ห้องแอดมินนะ
สีชมพูไม่ได้อยู่
สีม่วง
เอ๊ะทำไมหัวล้อสีชมพู
ไม่สีชมพูอยู่ขวาบน
อยู่ห้องแอดมินแล้วเราบอกว่าสีชมพูไม่ได้อยู่
ยิ้มมุมปากปะเนี่ย
ขวาบนเหรอ
ยิ้มมุมปากปะเนี่ย
ใช่ชมพูอยู่
ใช่ใช่
เมื่อกี้ มีอีกสีหนึ่งที่ยิงไอ้เนี่ยยิงปืนว่าสีดำใช่ไหม
ผม
สีอะไรน้ำตาลเหรอ
สี ดำเดินกับเรานะ
น้ำตาล
โอเคผมมายิงปืนเสร็จแล้วผมกำลังจะไปข้างล่าง
สรุปว่าสีอะไรครับ
เมื่อกี้ที่พูดอ่ะมีคนหลุดมาแล้วอ่ะ
เขาเจอศพอยู่หน้าห้องกล้อง
มันเป็นที่ปัตเตอร์ค่ะหมดแล้วเดี๋ยวนะหน้าห้องกล้องเลยเหรอคิดว่าอยู่ห้องแอดมินก็มี
เสียงเบามากเลย คนที่บอกว่าอยู่ฝั่งขวาเสียงเบาครับ
ผมเอกตะกัวเตอร์ครับผมเป็นเอกตะเตอร์ครับ
อันนี้เสียงอะไรพูดอ่ะ
ใครพูดอ่ะ
ใครอยู่โซนซ้ายบ้างครับตอนนี้
ผมครับ
สีอะไรครับสีอะไรอยู่
ผมครับนี่สีอะไร สีส้มครับ ไปห้องคิวครับ
ไม่ควรให้ผมตายฟรีไม่ควรให้ผมตายฟรี
เงียบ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 ตายแล้วเงียบ
เฮ้ยคนตายคนตายห้ามพูด
คือตอนเนี้ย
ผมมุดข้าม
สีอะไรอยู่ฝั่งซ้ายบ้างครับ
ผมวัดท่อมาจากหน้ายานแล้วก็ลงไปห้องคิว
มีสีส้มอยู่ฝั่งซ้าย สีเหลืองอยู่ฝั่งซ้าย สีชมพูอยู่ฝั่งซ้ายดูนะ
ไม่ไม่
ชมพูอยู่ขวาชมพูอยู่ขวา
ชมพูอยู่ขวาค่ะ
สีม่วงครับ สีม่วงอยู่ไหนครับ
อยู่ห้องแอดมิน
ขวาครับ
รูปการ์ดอยู่อะ
แอดมินอยู่
ตรงกลางนี่ห้องแอดมินอะอยู่ห้องตรงกลางนี่ครับ
เสียงใครเป็นไรวะ
แล้วสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลอยู่ไหน
น้ำตาลอยู่ขวาครับ
น้ำตาลมุดท่ออยู่
ตาลมุดท่อแน่ๆเลยครับ
น้ำตาล
แพนด้าเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าจะบอกว่าหลุมตรงที่ผมอยู่อ่ะมันไปได้แค่ห้องแอดมินนะ กะหน้ายานใช่ผมรู้ดี ผมดูแผนที่ อยู่ก็บอกว่าอยู่ตรงห้องปืน
ผมเห็นแล้ว
สีขาว
มันไวมากเลยนะ
เออ
มันไวมากเลยนะ
อาจจะกดผิดก็ได้แบบ เออสดมากคนชอบกดดิ
เอาเลย
เอาเลยดูเดือดเรือพัน
เดือดก่อน
โอ้แย่แล้ว สีขาวไม่อยู่แล้วผมจะเอา auto extract ใครวะ
เอ้ยผมก็เป็น แพนด้านะมีสีขาวในตัวเด้อ
ได้ดิ
แจ้ง toxic ที่แอดมินได้ใช่ไหม
เอาละจัดกัน
ใช่ครับใช่
ใส่นัวแน่ๆ อ๋อ อะไรดูเดือดเลือดพลาน มีศพแน่ๆ จริง เออ เออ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 อย่า แน่ๆมีศพแน่ๆวันนี้ เฮ้ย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  อย่านะ เฮ้ยเขามาเช็คว่าเอาว่า เขียวใช้ได้
แค่นี้ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ไหน
อ๋อสีส้มก็ตาย
ดีแล้ว
double kill ปะเนี่ย
เฮ้ยคนที่ผมสงสัยแม่งตายคู่เลยว่ะ
double kill อ่ะ
ล่าสุดผมเห็นสีส้มอยู่ข้างล่าง
ล่างตรงไหนอะ
เจอ
ล่างขวา
สีดำสีดำสีดำเจอที่ไหนอ่ะ
หน้าห้องพยาบาลครับ
เดี๋ยวนะ
คือตอนผมเดินมา ผมเห็นไฟกล้องกระพริบอยู่ครับใครอยู่หน้ากล้องครับใครอยู่หน้ากล้องครับ
ออกไปแล้ว
ฮัลโหลครับ
ฆาตกรสองคน
ใครอยู่หน้ากล้อง
ใครอยู่หน้ากล้อง
ไม่ได้อยู่หน้ากล้อง
ถ้าเป็น
น่าจะเป็นสีน้ำเงินมั้ง
น่าจะเป็นสีน้ำเงินแหละมั้ง
ที่เขาอยู่หน้ากล้อง
เดี๋ยวนะ
เขาหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวนะสีแดงมาจากทางไหนอะ
ผม
ก่อนจะมาเจอสีเขียวอะ
ผมมาจากข้างล่างครับ ผมวิ่งลงมาแล้วก็ไปทางขวาแล้วขึ้นบน
ซึ่งมีคนบอกว่าเห็นสีส้มล่าสุดอยู่ตรงนั้นอะ
ก็ผมเป็นคนพูดด้วยแหละ
อ๋อ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ครับครับ
เขียวเขียวอยู่ที่ไหน
สีเขียวอยู่กับผมอยู่ขวาบน
ครับแน่นอนครับ ผมอยู่ตรงนั้นแหละ
ฆาตกรอาจจะเป็นไอ้ดำ
สีดำสีดำ
ดำก็ได้นะอาจจะเป็นสีดำก็ได้นะพูดเฉยๆนะอย่าเพิ่งใจเย็น
แป๊บนึงนะคะ
โอ้ยผมใส่เลย
แป๊บนึงนะคะศพอยู่ที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนนะ
ศพอยู่หน้าห้องพยาบาลครับ
พยาบาล
หน้าห้องพยาบาล
คือตอนเนี้ยตอนผม
ดูกล้องต้องเห็นอะ
มีคน
ครับ
มีคนดูกล้องอยู่
ช่วยให้เขาพูดก่อน
ต้องเห็นว่าผมเดินมา
เงินเปล่า
ถูกไหมครับ
ใช่สีน้ำเงินแหละสีน้ำเงิน
เออ
หรือไม่ฆาตกรแม่งดูแต่แม่งไม่พูดแค่นั้นแหละ
ใช่ครับมี
สีเหลืองอยู่ไหนตอนเนี้ย
สีเหลืองอะ
อยู่หน้ากล้อง
เออสีเหลืองเงียบๆอ่ะเวลาเป็นฆาตกรชอบเงียบอ่ะเราอะ
เออ เออเอาเลยปะเอาเลยปะ
ฝั่งเขาพูดกัน
คุณมีนิทานจะเล่าให้ฟังหรือเปล่า
สีเหลืองอยู่ไหนคะ
เติมน้ำมันอยู่ตรงกลาง
เหลือง
อืม
ที่ตัวที่ตัว
อืม
เรียบร้อย เรียบร้อย
สีเหลืองโกหกอ่ะ เพราะว่าเราไปเติมน้ำมันเราไม่เห็นคุณเลย
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนนะครับ พักผ่อนนะครับ พักผ่อน
เจอกันครับเจอกัน
เอาเดี๋ยวเจอกัน
พูดเดี๋ยวผมขออยากถามอยากทำไมถึงเนี่ยพูดถึงน้ำมันนะฮะ
ทำไมชอบเป่าไมค์ครับ
เอาขอโทษเอากลัวคนเขาไม่ได้ยินถามว่าทำไมพูดว่าทำไมเติมน้ำมันจริงอะ
ใช่ใช่
เติมน้ำมันที่ห้อง storage เหรอ
น้ำมันอะไรอ่ะน้ำมันอะไรอ่ะ
เบนซินหรือดีเซล
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ผมว่า
กดเลย
น้ำมันพืชแน่นอน
ชัวร์ชัวร์ชัวร์แน่นอน
อันนี้เรานิทานมาเนี่ย
น้ำมันหล่อลื่นอ่ะไอ
เดี๋ยวเอา
ฝาท่อไม่ค่อย
ไปกูโหวตตัวเองแล้ว
มันเอียดเอียดใช่ไหมมันดังใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวแดงแดง
อ๋อโทษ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  auto effect auto attack
โอ้โหโอ้โห ถ้าเป็นฆาตกรได้เด็กฆ่าให้ดูเลยจริงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าผมตายแพนด้านะเฮ้ย
เนี่ยจบเลย
เอาเลยจะแจด เอาฆาตกรหลุด
เขายืนอยู่ตรงน้ำมัน
น้ำเหลืองไม่ได้เป็นอ๋อน้ำเหลืองเป็น
ลาดแล้วสีเหลือง
น้ำเหลือง
น้ำเหลือง
ซื้อวออีแล้วได้อะไรบ้างอะ
ฮะ
ซื้อวออีแล้วได้อะไรบ้างอะ
อะไรนะ
อุ้ยดีจะแจด กดไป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  ต้องไปรอค่ะต้องไปรอค่ะต้องไปดูแค่ ดูเดือ เลือพัน ไม่ทัน จมู
โอ้โห
จมู
ตามตาเลย สีฟ้ากับสีแดงทำอะไรกันอยู่อ่ะกำลังมัดถุงลากไปที่ท่อใช่ปะ
เดี๋ยวผมทำ quest เสร็จออกมาเลยเห็นศพ
ยังอยู่ double kill ค่ะ สี
ชมพู
ฟ้ากับสีแดง ชัดเจนเลยที่ห้องแอดเอยห้องไฟ
เอ้ เลิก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  เฮ้ย
เราโหวตสีฟ้าก่อนเพราะว่าสีฟ้าเดินน่ากลัว
งั้นต้องฟ้าหมดนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้ากัน
สี ฟ้านะ คะตาต่อไปก็โหวตสีแดง
ตะกี้ตามเรามาในห้องคอมูดูน่ากลัวมาก
ขอพูดได้ไหม
ตกใจ
ขอพูดอะไรได้ไหม
ถ้า
ไม่
สองคนแล้วก็สองศพอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายๆก็จะชนะแล้วขอพูดอะไรเดี๋ยวได้ไหม คือ
แก๊งเฮงซวยชิบหายกูไม่ใส่แล้วชุดเฮียเนี่ย
ฟังก่อน <laughs> นายอ่ะฆ่าสองคนและนายโบยความผิดให้ชมพูคนเดียวมันจะฆ่าสองคนได้ไง
ไม่รู้กูคิดอะไรไม่ออก
มันไม่ balance
อวกาศเฮงซวย
ชมพู
ตอนแรกอะว่าจะไปปรับท้ายานแล้วแต่ว่า ไม่ดีกว่าเข้าไปห้องไฟดีกว่า
ทุกคนเชื่อผมชมพู
ให้กูใส่แล้วยิงหัวทิ่มเลยทุกคน
โอ้โหนี่มันชัดเจนยิ่งกว่าสี
คือแบบตอนเห็นสีฟ้า แม่ง ฆ่าปุ๊บโอ้โหรู้เลย แล้วแม่งแดงฆ่าผมพอดีอีกโอ้โห เห็นสีชมพูเดินมาเรียบร้อยชนะแล้ว
เอ้า เดินผิดทาง
อยากรู้เหมือนกันว่าจะโบยังไง
ก็คือความหวังเดียวใช่ปะ
สีแดงสีแดงสีแดงหมั่นไส้ใครฆ่าแม่งเลยหมั่นไส้ใครฆ่าแม่งเลย
ไม่ใส่แล้วชุดเกียร์เนี่ย
โหวตไป
จริงนะ ไม่ใส่แล้ว
สีแดงหมั่นไส้ใครฆ่าเลยสีแดง
หัวอย่าหัว ทุกคนผมมีนิทานจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน
เอ้ยฟังนิทานก่อนฟังนิทาน
ขอ
โอเค
ก่อนฟัง
ถามความรู้สึกหน่อย
โอเค โอเคโอเค
คือ
สีแดงกับสีน้ำสีฟ้าสีแดงกับ
ฟังนิทานก่อนฟังนิทานฟังนิทาน
ผม คือแบบ
สีแดงกับสีฟ้าขอทราบความรู้สึกหน่อยค่ะรู้สึกยังไงเลย
เนี่ยผมจะเล่านิทานได้ฟังคือแบบผมอ่ะ เดินเดินเข้าไปในห้องไฟเว้ยแล้วผมกำลังทำ quest อยู่ แล้วผมอ่ะเห็นแพนด้ากับสีดำยืนอยู่ด้วยความไว้ใจผมก็เลยทำพอออกมาผมเห็นสีชมพูลากคอสองคนนั้นไป
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนายถ้านายดัดเสียงอีกหน่อยนายจะเหมือนพี่เอกมากเลยนะเพื่อน
ทำไมเสียงเหมือนจัง
ผมรับไม่ได้ทำไมคุณทำกับแกงโอก
ไอ้เหี้ยเหมือนว่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนพี่เอกเลยไอ้สัส
ไม่เมื่อตะกี้คือแบบภูมิใจในตัวเองมากเลยนะที่แบบเจอแบบตำตาอะไรประมาณนั้นสองศพ
แล้วแม่งแบบ
แล้วก็เจอฆาตกร
ไม่ตายก็ดีแล้ว
หัว
สองคน
เธอ
ไม่ตายก็ดีแล้ว
แล้วฆาตกรหัวหมุนด้วยนะบอกว่าไอ้สีชมพูมันฆ่าสี
ใช่
คือ
สีแดงนะคะโหวตสีแดงนะคะ
แม่งเอ้ยกูฆ่าเสร็จสีชมพูเดินเข้ามาคุณหน้าซิดเลย
กับกัน
ดูก็รู้แหละดูก็รู้แหละ
เอ้ยเอ้ยอันนี้สามารถพูดได้ละ
เดินเข้ามาตอนแรกอะเห็นศพเดียว ตอนแรกอะเห็นศพเดียวแต่ว่าเดินไป
เธอ
เฟซกูยังไม่ได้ทำสักอันเลย
อีกเอ้าเจออีกศพหนึ่งแล้วก็เจอสองคนเลย
เธอเธอเธอ
โอ้หัวทิ่มเลย
ทุกทีอ่ะเขาจะพูดกันใช่ไหมเวลาคนออกไอ้ฆาตกรออกสองคนอะไรเงี้ยจะบอกว่าหุ้ยไก่ว่ะไก่อันนี้ของจริงว่ะทำไมกากจังอ่ะ
อะไร
ไม่ใช่
อะไรแบบ
คือเราพลาดด้วยสีแดงเราลืมปิดประตูห้องไฟ
เออคือแบบ
เออ
ตอนแรกก็ กูจะส่งซิกยังไงดีว่าแบบเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดีกว่า
ไม่ใส่แล้วกูไม่ใส่แล้วชุดเวนี่
เห็นเห็นเห็นสีแดงกับสีฟ้าอะกำลังเอาศพใส่ในกระสอบกำลังจะลากไปตรงที่ ท่ออะ
พ่อเลย
ใช่กำลังจะลากศพไปเลย
ถอดชุดแม่งเลย ไม่มีอีกแล้วเว้ย
อะไรนะ <laughs> สองสองสองนักบินอวกาศผู้โดนเห็นหน้า
สีดำแก๊งนักบินของเราไง
แตกแล้วไม่มีแล้วไม่มีต่อไปกูเป็นหมอดีกว่า
แต่ ไม่มี
เป็นหมอดีกว่า
ไม่มีซีรีส์ต่อนะครับทุกคนไม่มีซีรีส์ต่อ
โอ้จบไวมากเลยเกมจบไวมากเลย
เอาละจัดกัน
เจอกันโอ้อย่าเปลี่ยน
อีทำไมกูไม่เป็น impostor วะเด้
หมดเลย
ตอนแรก
แย่ว่ะ ตอนนี้เราจะต้องเป็นนักสืบ
ไม่ไว้ใจ
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ เฮ้ยต้นเกมแน่เลยต้นเกมไปเลยเฮ้ยชมพูชมพูเฮ้ย
เอ้ยเร็วจังเร็วจังเร็วไป
เฮ้ยแพนด้ากูอีกแล้ว
ถ้าใครอีกแล้ว
เมื่อกี้ยืนซ่อมชิวอยู่ใช่ไหมแล้วพอเนี้ยไฟดับปุ๊บก็เดินวิ่งขึ้นมาแล้วก็เจอศพเลย
ทำไมชมพูไม่ซ่อมไฟ
โอ้ยใครดับไฟวะอยู่กับแพนด้า
ซ่อมนานจังเลย
แยกกันแป๊บเดียวไฟดับหายเลย
อยู่กับแพนด้า
ชิวตัวขาดใช่ไหมชิวตัวขาดใช่ไหม
ใครอยู่กับแพนด้านะเมื่อกี้ที่พูด
ใครบอกว่าอยู่กับแพนด้า
สีอะไรครับ
อยู่กับสีฟ้าไม่ใช่แพนด้า
สีอะไรอยู่กับแพนด้าครับ
ผมทำภารกิจกับแพนด้าอยู่อะ
สีอะไร
ไฟดับแยกกันเลยอะ
ผมอะสีอะไร
สีเขียวสีเขียวเลมอน
สีขาว
สีเขียวเลมอนเหรอ
ทำไม
ศพอยู่ไหนอะศพอะ
ศพอยู่ หน้าห้องไอเนี้ยวิทยุอะคือผม ทำชิวเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมา
ห้อง community
ตอนนี้ไฟติดยังตอนนี้ไฟติดยัง
ยัง
ยังไม่ติด
ยังไม่ได้
ทำไมไม่ให้แพนด้าผมเล่นมั่งเลย
โล
แพนด้า
ตอนนี้ผมคิดว่านะ
อ่ะตอนนี้ใคร โอเค
ไม่เป็นไรหรอกจะไปกินข้าวแล้ว
สีดำอะ
เดี๋ยวกินข้าวรอเด็ก
เมื่อกี้ใครอยู่ห้องกล้องอ่ะ
เดี๋ยวพูดก่อนเมื่อกี้ใครจะพูด
สีขาวอยู่ห้องกล้องเราอยู่ห้อง reactor แล้วสีขาวเลี้ยวเข้าห้องกล้อง
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครพูดถึงสีดำอะไร
ไฟมันปิดแล้วมันมองไม่เห็นว่าสีอะไรอยู่
ก็มีเลนไหน
ผมเห็นน่าจะสีเหลืองที่เดินเข้ามาใช่
ใช่
เมื่อกี้ ใครจะพูดถึงผมนะ สีฟ้า
ใช่ครับผมว่าสีดำสูตรเดิมครับความคิดผมนะ
สูตรเดิมไหนอะ
ใช้สูตรเดิมนะครับ
แค้นปะเนี่ย
ปัดโธ่
ไม่มีแค้นนะสีดำสไตล์ฆ่าเอง report เอง
ทุกคนโหวตอะไรกัน
ครับ
ผม skip ไปแล้ว
โอเค
ไปยุด
ยุดเอา
มีคนคิดเหมือนกันเลย วิไฟยังไม่ติดต้องรีบเปิดไม่งั้นจะต้องมีศพเสื้อ ก็ได้ เขียวปะเนี่ยเขียวปะเนี่ยอุ้ยเยอะเกินอุ้ยอยู่เยอะ อะไรอยู่เยอะไม่เป็นไร quest หรือเปล่า quest หรือเปล่าเออ อุ้ย ปังย่า เทพจัด สีส้มนานไปปะเนี่ย โอ้โห วีเราไม่มีใครไปข้างบนเลย อุ้ยแพ้เนี่ยแพ้ห้ามวีไม่ทันหรอก โอ้โห
อ้ายจะกด
กูว่าแล้ว
ฮะ
จะกด report ไม่ทันนะเมื่อกี้อะ
ฮะ เออตกใจเลยสีเหลืองวิ่งมาวิ่งผ่านศพไปเลยเงี้ยว้
โอ ยมือเปื้อนเลือดนิดเดียวเองอะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<coughs>
มือแทบไม่ได้เปื้อนเลือดเลย
ยังไงมีแต่คนเห็นกับตัวไม่ยอมมาแก้ sabotage อ่ะ
คือแบบไอ้ตรงห้องแอดมินนะไปกระจุกอะไรกันอยู่4 คน
โอ้โหห้องแอดมินนี่แบบ
เออมีแต่
ตรึมเลย
อืม <laughs> ไม่กล้าขึ้นมาข้างบนอ่ะฮะใครขึ้นมาคนแรกวะแดงเหรอ
ไม่ ฆาต <laughs> ฆาตกรแม่งยืนดักลูดกูเลย
ฆ่ากูไว้ ฆ่ากูไว้เออ
<laughs> บอกแล้วมันแค้น
แพนด้าอีกตัวแพนด้าโดนปาดเลยวิ่งมาวิ่งมาทำไมข้างล่างคือข้างล่างอ่ะใช่ไหมไอ้หน้าห้องวิทยุอะผมว่าใครวิ่งมาตายเว้ยแล้วผมจะมุดท่อหนีเลยเว้ยแต่แม่ง มีคนวิ่งมาสวนไงผมก็เลย report
แบบกะไว้แล้วต้องเป็นชมพูแม่ง
อ๋อเดี๋ยวนะมีใครแค้นอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี ผมใครจะวิ่งมาแก้
ไม่มี
O2 ผมก็แค่ฆ่าแค่นั้นเองแต่ว่า
แพนด้า
ถ้าสีเหลือง report อ่ะอาจจะผมอาจจะแพ้นะแต่ว่าเขาไม่ report ไง
แต่เมื่อกี้เราก็ชึบแล้วไง
กด ไม่ทัน
แพนด้าบอก AFK แป๊บ
กดเลยอ่ะ
ครับ เออแม่นจัด มันจัดสัมผัสได้ โหโดนแน่ๆสีฟ้า สีฟ้ายา อุ้ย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 ทำไปเนี่ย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  อุ้ยไม่มีคนไปอีกแล้วอ่ะอุ้ยสวย
อืม
แวร์
ตกตรงไหนครับ
ประยุทธ์โดนปาดหน้ากล้องครับ
หน้ากล้องเอ๊ะ
ห้องที่ดูกล้องครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ มีสีเหลืองที่วิ่งเข้ามาทีหลังผมอะเหลืองชมพูอะ
แล้วก็สีส้ม
เหลืองชมพูส้มวิ่งเข้ามาทีหลังผมอะ
เราวิ่งตาม
แต่เรามาจากข้างบนนะ
ข้างบนเลย
วิ่งมาข้างบน
เราผมวิ่งตามพี่สีส้มอ่ะเอ้ยพี่สีชมพูครับ
วิ่งตาม
ตอนนี้ใครแก้
วิ่งตามมา
ผม สีดำแก้ซาโบข้างล่างอะแปะมือข้างล่าง
สีชมพูแตะข้างบนค่ะ
ใช่
ใช่ผมไปแตะข้างบนกับพี่สีชมพู
สีฟ้าอ่อนกับสีแดงซ่อมอยู่แบบปั่น
เอา
อ้าว
เอาส้มออกได้ไหมรำคาญอ่ะ หลุดไปแล้วอ่ะ ให้ข้อมูลต่อได้ไหมหรือว่าไม่ได้แล้ว
ต่อเลยต่อ
เดี๋ยว
ยังไม่รู้เลยว่าศพอยู่ที่ไหน สีส้ม
เขาบอกว่าในห้องกล้องอ่ะ
ใช่ครับก็คือใครที่ทำ quest แก้ quest อยู่นะครับคนที่เข้ามาคือผู้ต้องสงสัย
มีชมพูมีม่วงเอ้ยไม่ใช่ม่วงมีชมพูมีเหลืองมีส้ม
กับส้ม
ครับ ก็ที่เหลือก็โฟกัส3คนนี้ได้เลยครับ
แต่ว่าแป๊บนึงนะคะ
สีน้ำตาลออก AFK โอเคพูดครับ
แป๊บนึงนะคะ ศพที่ไหนอะ
กล้องในห้องกล้อง
ในห้องกล้องเลยเหรอ
ใช่ไหมเกี่ยว
ใช่ครับใช่ครับ
เขาวิ่งมากับสีชมพูสีส้มจากข้างบนอ่ะไม่ได้แบบผ่าน
มา
ขวาเลยอ่ะคือแบบข้างซ้ายอย่างเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงใครวิ่งมากับสีชมพูอ่ะ
ม่วงอยู่ไหนอะม่วงอยู่ไหนอะ
เราวิ่งคนเดียวนะ
วิ่งจากข้างบน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสีม่วงอะ
เราวิ่งคนเดียว
ตีกันเองเลยอ่ะ ตีกันเองเลยอ่ะ
เดี๋ยวสีม่วงอยู่ไหน
skip ก่อนนะเดี๋ยวมันนัว
แล้วผมมาแล้วเด้อ
แพนด้า
แพนด้าเป็นหรือเปล่า
มีศพเดียวเนี่ยมีศพเดียวแพนด้าเป็นแน่เลยยิง AFK เลยก็ไม่มีคนตาย
ยิงกันที่นะฮัลโหล
มันก็มีแค่ศพเดียวไงแพนด้า
แบบยืนกับที่ไง
สงสัยมาเลยมันสงสัยมาเลย ยอมรับ
หมดเลยปะล่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน ไปเรียนบ้าน สั่งข้าว
เสร็จง่ายๆรวดเร็วทันใจ หุยหุย ชื่อหนังมุทอปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียแล้วเฮียแล้ว ใส่นัวปะเนี่ยใส่นัวปะเนี่ยใส่นัวปะเนี่ยใส่นัวหรือเปล่า มีคนใส่นัวแน่เลย ไม่ได้ อุ้ยโอ้ยเคสตัวอีกดูวิ่งกลับไปด้วย สองสีนี้มา เฮ้ยเสียงตาลหาย ใช่ป่ะเมื่อกี้มันเห็น กูว่าแล้ว <coughs> วิไอ้ส้มมึงวิ่งมาทางขวา
เฮ้ยทำไม
หลุดหมดเลย
เอา
หลุดหมดเลยเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ ไปนอนเลยไปนอนเลย
ไอ้ดำมึงอีกแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย สีส้มนู่นสีส้มสีส้มกำลัง
ใช่ป่ะ
กำลังปาดเลยไอ้เชียเซิร์ฟมันเน่าอ่ะไปนอน
ไปนอนไหม
ไปนอน
ไปนอนดีกว่ามั้งไปฝันดีทุกคน
เออ ช่างไหมหน่อย โอเค
พี่เบน
แม่งเอ้ย
นึกว่าสีฟ้าจะปาดอีกคนนึงไม่ใช่สีฟ้าสีม่วง
กู
โอเคไปเลยปะ
สักหน่อยปะล่ะ ไป
เอาหน่อยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
เอาก็มาดิครับ
เล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยว
เอาปะล่ะ
สั่ง
มา
ไปห้องไหนอะ
ก็มาดิ
หลังเซเว่นปิดไหมหลังเซเว่นปิดไหม
เอ้ย หลัง
ประยุทธ์ลาออกเป้าเอาเป้า
หลังรอ10
มาดิครับ